สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้วันจันทร์ที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ เวลา 9.30 ถึง 10.30 น. เราจะพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรายังคงเรียนกันในหน่วยที่ 7 ค่ะ เรื่องรูปสี่เหลี่ยม โดยคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราจะเรียนกันในหัวข้อที่ 5 นะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมค่ะ ตัวอย่างโจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ โจทย์บอกว่าแผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีฐานยาว 20 เซนติเมตร สูง 15 เซนติเมตร ด้านหน้าของแผ่นป้ายแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าใด ดังรูปนี้นะคะนักเรียน โจทย์บอกว่านะคะ ฐานยาว 20 เซนติเมตร ความสูงก็คือ 15 เซนติเมตร ถามว่าด้านหน้าของแผ่นป้ายแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าใด เฉพาะด้านหน้านะคะของแผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปนี้มีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นในวิธีทำนะคะ นักเรียนเราก็เขียนวิธีทำค่ะ ซึ่งในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเราเรียนไปแล้วนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานหาได้จากสูตร ความสูงคูณความยาวฐาน ดังนั้นโจทย์บอกความสูงและความยาวฐานมาแล้วนะคะ เราก็จะแทนค่าสูตรลงไปก็คือความสูง 15 เซนติเมตร ความยาวฐาน 20 เซนติเมตร เราก็จะได้ด้านหน้านะคะของแผ่นป้ายรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีพื้นที่เท่ากับ 15 คูณ 20 เราก็จะได้เท่ากับ 300 หน่วยของพื้นที่นะคะจะมีคำว่าตารางอยู่ข้างหน้าหน่วยวัด หน่วยวัดเป็นเซนติเมตร ดังนั้นหน่วยพื้นที่ก็จะเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองนะคะนักเรียน ดังนั้นในข้อนี้นะคะ ด้านหน้าของแผ่นป้ายแผ่นนี้มีพื้นที่ 300 ตารางเซนติเมตร เราก็เขียนคำตอบแล้วตอบด้วยตัวเลขไทยค่ะ 300 ตารางเซนติเมตรค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะนักเรียน ตัวอย่างโจทย์บอกว่าไม้อัดแผ่นหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีฐานยาว 110 เซนติเมตร สูง 60 เซนติเมตร นิดาต้องการทาสีไม้อัดทั้งสองด้าน โจทย์บอกว่าทั้งสองด้านคือด้านหน้าและด้านหลังของแผ่นป้ายนะคะ ของไม้อัดแผ่นนี้นะคะ ส่วนที่ทาสีคิดเป็นพื้นที่เท่าใด ดังรูปเลยค่ะ โจทย์บอกว่าไม้อัดมีนะคะ ฐานยาว 110 เซนติเมตร และสูง 60 เซนติเมตร ดังนั้นในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็จะใช้สูตรความสูงคูณความยาวฐาน ไม้อัด 1 ด้าน เราก็หา 1 ด้านก่อนนะคะ นั่นก็คือความสูงคูณความยาวฐาน ความสูงสูง 60 เซนติเมตร ความยาวฐานยาว 110 เซนติเมตร เราก็จะได้พื้นที่ของไม้อัด 1 ด้าน เท่ากับ 60 คูณ 110 ก็จะได้เท่ากับ 6,600 ตารางเซนติเมตร แต่โจทย์บอกว่านิดาต้องการทาสีทั้งสองด้านคือด้านหน้าและด้านหลัง มี2ด้าน ดังนั้นส่วนที่ทาสีก็จะต้องนำพื้นที่ของไม้อัด1ด้าน ก็คือ 6,600 คูณด้วย 2 ก็จะได้เท่ากับ 13,200 ตารางเซนติเมตร นักเรียนก็ใส่คำตอบนะคะ เป็นตัวเลขไทยก็คือ 13,200 ตารางเซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างโจทย์ข้อต่อไปนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่ากระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแผ่นหนึ่ง แต่ละด้านมีความยาวเท่ากับ 12.6 เซนติเมตร และมีระยะห่างระหว่างด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน 6.8 เซนติเมตร กระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าใด เมื่อเราวาดรูปกระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งโจทย์บอกว่าแต่ละด้านยาวเท่ากัน ก็คือ 12.6 เซนติเมตรนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันทุกด้าน แต่มุมไม่เป็นมุมฉากนะคะ และโจทย์บอกอีกว่าด้านตรงข้ามมีระยะห่างนะคะ เท่ากับ 6.8 เซนติเมตร นั่นหมายความว่าความสูงของกระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนรูปนี้เท่ากับ 6.8 เซนติเมตร และมีฐานยาว 12.6 เซนติเมตรนะคะนักเรียน จากนั้นเราเขียนวิธีทำค่ะ ในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เราเรียนมาแล้วว่าจะต้องใช้สูตรนะคะ ซึ่งเป็นสูตรเดียวกับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน นั่นก็คือใช้สูตรความสูงคูณด้วยความยาวของฐานนะคะ จากรูปที่เราวาดมาเราจะพบว่าความสูงของกระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีความสูง 6.8 เซนติเมตร และมีความยาวฐานเท่ากับ 12.6 เซนติเมตร ดังนั้นกระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีพื้นที่เท่ากับ 6.8 คูณ 12.6 นะคะ เซนติเมตร เมื่อนำตัวเลขมาคูณกันก็จะได้เท่ากับ 85.68 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นกระดาษแผ่นนี้มีพื้นที่เท่ากับ 85.68 ตารางเซนติเมตร จากนั้นเราก็เขียนคำตอบเป็นตัวเลขไทยค่ะ 85.68 ตารางเซนติเมตรค่ะ ดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน โจทย์บอกว่าป้ายนะคะ เตือนแนวทางนะคะ มีลักษณะและขนาดดังรูป ส่วนที่เป็นสีดำนะคะ สามารถแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีขนาดเท่ากันได้2รูป นักเรียนเห็นไหมคะ รูปที่1 รูปที่2 ซึ่งมีขนาดเท่ากันนะคะ ส่วนที่เป็นสีดำนะคะ ที่โจทย์ถามนะคะ ก็คือมีพื้นที่เท่าใด จะเห็นได้ว่าส่วนที่เป็นสีดำนะคะ จะนะคะมีฐานนะคะ ก็คือ 27 เซนติเมตร และมีความสูงนะคะ เท่ากับ 34 เซนติเมตร อันนี้คือ 1 รูปนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็แสดงวิธีทำค่ะ เราก็เขียนว่าส่วนที่เป็นสีดำสามารถแบ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานขนาดเดียวกันได้2รูป แต่ละรูปมีฐานยาว 27 เซนติเมตร และความสูงเป็น 34 เซนติเมตร พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณด้วยความยาวฐาน จากนั้นนะคะ เราก็จะสามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน 1 รูป โดยใช้สูตรความสูงคูณด้วยความยาวฐาน ความสูงคือ 34 เซนติเมตร ความยาวฐานคือ 27 เซนติเมตร เมื่อนำตัวเลขมาคูณกันเราจะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานสีดำนะคะ 1 รูป เท่ากับ 918 ตารางเซนติเมตร ซึ่งในโจทย์นะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานที่โจทย์ต้องการให้หาก็คือส่วนที่เป็นสีดำจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รูป ดังนั้นนะคะ เราจะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านขนาน 2 รูป โดยการนำ2ไปคูณกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน 1 รูป นั่นก็คือ 918 เราก็จะได้พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน 2 รูป เท่ากับ 1,836 ตารางเซนติเมตร ตอบนะคะด้วยตัวเลขไทยค่ะ 1,836 ตารางเซนติเมตรค่ะ ตัวอย่างนะคะ โจทย์ปัญหาในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมนะคะ โจทย์บอกว่าอารีรัตน์นะคะ จ้างช่างปูพื้นด้วยแผ่นคอนกรีตรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน 300 แผ่น ซึ่งแต่ละแผ่นยาวด้านละ 0.5 เมตร ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันห่างกัน 0.4 เมตร ช่างคิดค่าจ้างตารางเมตรละ 490 บาท อารีรัตน์ต้องจ่ายค่าจ้างเท่าใด เมื่อเรานำนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกมานะคะ เราก็จะสามารถวาดรูปแผ่นคอนกรีตสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้ดังรูปนี้ ซึ่งขนมเปียกปูนนะคะ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะมีด้านยาวเท่ากันทุกด้าน ซึ่งโจทย์บอกมาว่าแต่ละด้านยาว 0.5 เมตร และมีด้านตรงข้ามนะคะ ห่างกัน 0.4 เมตร ดังนั้นนะคะ แผ่นคอนกรีตนะคะแผ่น1แผ่นก็จะมีฐานนะคะ ยาว 0.5 เมตร และมีความสูงนะคะเท่ากับ 0.4 เมตร ดังนั้นนะคะ ในการเขียนแสดงวิธีทำ เราก็จะหานะคะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นั่นก็คือพื้นที่ของแผ่นคอนกรีต รูปนี้ที่เราวาดมานะคะ เท่ากับความสูงคูณด้วยความยาวฐาน จากรูปที่เราวาดมาเราจะเห็นได้ว่าความสูงเท่ากับ 0.4 เมตร ความยาวฐานเท่ากับ 0.5 เมตร ดังนั้นแผ่นคอนกรีตรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน 1 แผ่น จะมีพื้นที่ความสูงคูณด้วยความยาวฐาน ก็คือ 0.4 คูณ 0.5 จะได้เท่ากับ 0.2 ตารางเมตร อันนี้คือพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ หรือแผ่นคอนกรีตรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน 1 รูป แต่โจทย์บอกว่าในการปูพื้นใช้นะคะแผ่นคอนกรีตถึง 300 แผ่น ดังนั้นนะคะ 1 แผ่นมีพื้นที่ 0.2 ตารางเมตร ถ้ามี 300 แผ่น นะคะ เราก็จะหาพื้นที่ได้เท่ากับ 300 คูณด้วย 0.2 ก็จะได้เท่ากับ 60 ตารางเมตร โดยโจทย์บอกว่าช่างคิดค่าจ้างปูตารางเมตรละ 490 บาท ดังนั้นถ้ามีพื้นที่ 600 ตารางเมตร เราก็จะหานะคะค่าจ้างนะคะของช่างที่ปูพื้นคอนกรีตได้ โดยการนำ 60 นะคะตารางเมตรก็คือพื้นที่ทั้งหมดที่ปูคูณด้วยนะคะราคาต่อตารางเมตรก็คือ 490 บาทต่อตารางเมตร ก็จะได้เท่ากับ 29,400 บาท ดังนั้นช่างนะคะจะคิดค่าจ้างปูพื้นคอนกรีตทั้งหมด 29,400 บาท ดังนั้นอารีรัตน์ก็จะต้องจ่ายค่าจ้างเท่ากับ 29,400 บาท ตอบนะคะด้วยตัวเลขไทยก็คือ 29,400 บาทค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือแบบฝึกหัดนะคะคณิตศาสตร์เล่มที่2ขึ้นมานะคะนักเรียน จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะเปิดไปที่หน้า 90 นะคะ ซึ่งในหน้า 90 ถึง 92 เนี่ยจะเป็นเรื่องนะคะโจทย์ปัญหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะในหน้า 90 นะคะถึงหน้า 92 โดยนะคะให้นักเรียนทำนะคะข้อ 2 ข้อ 4 และข้อ 5 โดยให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะคะลงไปในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะเล่มที่2เล่มนี้ได้เลยนะคะนักเรียน เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปนะคะแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำนะคะลงในโน้ตของวิชาคณิตศาสตร์วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะพร้อมทั้งถ่ายรูปตนเองนะคะขณะนั่งเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้ครูด้วยนะคะเพราะนักเรียนนะคะลงเรียนแบบออนไลน์นะคะดังนั้นนักเรียนจะต้องมีหลักฐานในการเข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้ครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียน นักเรียนจะต้องนะคะทบทวนบทเรียนนะคะแล้วก็อ่านนะคะหนังสือด้วยนะคะเมื่อนักเรียนเรียนอยู่ที่บ้านนะคะนักเรียน และก็ทำแบบฝึกหัดตามที่ครูบอกด้วยนะคะเพื่อที่ครูจะได้เก็บคะแนนของนักเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะในวันถัดไปนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ